บางทีความเหนื่อยที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่สัญญาณว่าคุณกำลังทำผิดทาง แต่มันคือหลักฐานว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ คนที่ไม่ทำอะไรเลยจะไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย แต่คนที่กำลังสร้างบางอย่างกำลังเปลี่ยนชีวิตบางมุม จะต้องผ่านช่วงเวลาที่ทั้งล้า ทั้งท้อ และตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆว่า มันคุ้มไหม ความจริงคือ ไม่มีรางวัลไหนในโลกนี้ที่ไม่ต้องแลกด้วยพลังบางอย่าง บางคนแลกด้วยเวลา บางคนแลกด้วยความสบาย บางคนแลกด้วยการอดทนในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า ความเหนื่อยของวันนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบคุณทันที แต่มันกำลังสะสมบางอย่างอยู่เงียบๆ เหมือนเงินที่ฝากไว้ทุกวัน ถึงจะยังไม่รวย แต่บัญชีไม่เคยว่างเปล่า หลายคนถอดใจ เพราะอยากเห็นผลเร็ว แต่ลืมไปว่าสิ่งที่ยั่งยืนมักโตช้าเสมอ ต้นไม้ที่รากลึกจะไม่ล้มง่ายในวันที่พายุมา ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อย แต่ยังตื่นขึ้นมาทำในสิ่งเดิม ยังพยายามแม้จะไม่มีเสียงปรบมือ นั่นแปลว่าคุณกำลังทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ แล้ววันหนึ่ง วันที่คุณมองย้อนกลับมา คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ วันที่ไม่หยุดทั้งที่เหนื่อย วันที่ไม่ถอยทั้งที่ท้อ วันที่เลือกเดินต่อทั้งที่ยังไม่เห็นปลายทาง จำไว้นะ ความเหนื่อยของวันนี้ไม่ใช่ภาระของชีวิต แต่มันคือรางวัลล่วงหน้าที่อนาคตของคุณจะได้รับเต็มๆ ถ้าคุณยังเหนื่อยอยู่ แปลว่าคุณยังไปไม่ถึงจุดที่ควรหยุด พักได้แต่ไม่ต้องเลิก เพราะพรุ่งนี้กำลังรอรับผลจากความพยายามของคุณอยู่เสมอ